นั่งรถเมล์คนเดียว
Tranvägen.
นั่งคนเดียวชิวๆเด้อจ้ะพี่น้องรถเมล์ก็ได้ นั่งคนเดียว รถเมล์จ้ะพี่น้อง <laughs> สบายเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าอันแถวบ้านนอกพี่น้องนี่
Ekvägen.
แถวบ้านนอกพี่น้อง มืดทีบพี่น้อง เป็นตาย้านผีหลอกแต่พี่น้อง <laughs> มืดทีบอยู่ ลงจากรถเมล์แล้วก็เดินพี่น้อง ชีวิตของข่อยเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นั่งรถเมล์อยู่คนเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเด้อพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง ค่ำมืดปืดตาเด้อพี่น้องก็ประมาณนั้นสิเข้าแปดโมงเด้อพี่น้อง แปดโมงเช้าสวีเดนนะพี่น้อง ก็มืดทีบจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย คือมืดทีบแท้ รถก็สิส้นตูดส้นดากไปเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศมืดทีบอยู่ในป่าในดงพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยตายตายตายพี่น้องป้องไป ซอยแน่พี่น้องเอ้ยซอยแน่ซอยแน่ <laughs> เป็นตาย้านคักพี่น้องเอ้ย บ่มีคนเลยพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาหู้เดินคนเดียวในป่าพี่น้องเอ้ย ซอยเป็นกำลังใจข่อยแน่พี่น้องคือมืดแท้ <laughs> แดดก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยแปดโมงเช้าสวีเดนพี่น้องเอ้ย มืดทีบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทำงานคนเดียวพี่น้องในป่าในดงพี่น้อง หาหมู่คุยพี่น้องเอ้ย ป่าในดงไป ย่างก็มืดทีบเลยพี่น้องเอ้ย ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์พี่น้องเอ้ย มืดทีบอยู่พี่น้องเอ้ยประเทศนี่ บ้านนอกคอกนาหลายพี่น้องเอ้ย บ้านคนก็มีหลังหนึ่งข้างบนพี่น้องเอ้ย โอ้ยย่างเข้าไปในซอยอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ซอย ไกลพี่น้องเอ้ย เมาม้อยหอยสังไปจั่งสั่นนะพี่น้องเอ้ย มืดทีบอยู่ผู้เดียวในป่าในดงไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เมาม้อย เป็นกำลังใจให้ ทั่วโลกเด้อพี่น้องเอ้ย โควิด มืดทีบเป็นตาย้านอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หายก็ประมาณ หกทุ่มตีหนึ่งไปพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย มืดทีบอยู่แปดโมงก็ได้ สวีเดนก็ได้ ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ข่อยก็บ่ถอดหัวมันดอกพี่น้อง หนาว <laughs> หนาวก็บ่ถอดหน้ากากเด้อพี่น้องหนาว มืดทีบอยู่แนมก็สิบ่เห็นฮอดถนนหนทางไฟก็บ่มีเด้พี่น้องเอ้ยถนนแหม่มันหยังดอก มันโผด <laughs> รถบ่มีไฟเนี่ยพี่น้องเอ้ยซอยหามันนี่ ตายตายพี่น้องเอ้ย แปดโมงเช้าบุมืดอึดตึดอยู่พี่น้องเอ้ย ตีสี่ตีห้าเมืองไทยนะพี่น้องเอ้ยประมาณ บ่มีแจ้งดอกมื้อนี้ก็ได้เป็นครึมๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้น เห็นแดดอยู่มื้อเดียวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้าพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสะใภ้สวีเดนแหน่เด้อจ้า กดในเด้อค่ะบ่มักก็อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องอย่าฝ่าเบื่อสะใภ้สวีเดนเจ้อจ้า <laughs> กำลังใจให้คอยสู้ โควิดแน่เด้อจ้า